สวัสดีครับผมภัทรภัทรครับผมนี่คือ อี พี ที่ สิบเอ็ด ของรายการรีวิวไฟไหม้อ่าในคลิปนี้มีความพิเศษขึ้นมาอีกสักนิดนึงครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวรถที่กำลังแต่งอยู่ข้างหลังเป็นรถที่กำลังแต่งนะครับปกติผมจะรีวิวรถที่แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้กำลังแต่งสาเหตุที่มารีวิวกันตรงนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวรถแต่งเสร็จปุ๊บก็ไปเลยครับเดี๋ยวลูกรีบลูกค้ารีบรับครับผมอยากได้รถมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูครับผมว่าเจ้าคันข้างหลังนี่แต่งอะไรกันบ้างผมต้องบอกก่อนว่าคันข้างหลังเนี่ยจะเป็นรุ่น XL Plus สี่ ประตูนะครับตัวนี้ยกสูงนะฮะเป็นเครื่อง สองจุดสอง ทีนี้คอนเซปต์ในการแต่งของเขาครับจะเป็นลักษณะแบบเขาเรียกว่าแต่งแบบแนวคล้ายๆเหมือนกับตัวท็อปนะออกแนวให้เหมือนตัวท็อปเลยรถถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นรถที่เป็นตัวท็อปนะครับแต่มีการตบตกแต่งอุปกรณ์ติดตั้งอะไรเข้าไปมันทำออกมาแล้วแบบว่าเขาเรียกว่าสุดๆอะนะถือว่าเต็มเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทีละจุดกันว่าไอ้ที่ว่าเต็มนี่มีอะไรกันบ้างนะฮะเริ่มจากที่ด้านท้ายนะฮะเราจะเห็นเป็นกันชนท้ายครับผม Outlander ตรงนี้จะเป็นรุ่น อาร์ สอง นะครับเนี่ยมีการติดตั้งกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับรถของเดิมจะไม่มีนะฮะแต่อันนี้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาให้กระจับขึ้นมาด้านบนอีกสักนิดหน่อยครับผมจะเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกครับผมคำว่า Ranger แล้วมีลายยางนี้นิดนึงอ่าอันนี้กำลังติดตั้งเลยแล้วก็นี่มีครอบดาบอะไรนิดๆหน่อยๆตรงนี้ข้างหลังนะอ่าผมต้องบอกว่าคอนเซปต์สีธีมสีคันนี้ mood and tone จะเอามาลักษณะสีขาวดำแล้วก็แดงนะมันเป็นองค์ประกอบที่ค่อนข้างจะลงตัวพอสมควรมีการติดตั้งครอบไฟท้ายนิดหน่อยแล้วมาตรงนี้ครับจะเป็น roll bar ทรงยาวจาก Outlander ตรงนี้จะเป็นรุ่น เอ็ม สาม อ่าวัสดุค่อนข้างโอเคนะครับลงมาด้านล่างนิดหน่อยก็จะติดตั้งเรื่องของตัวคิ้วซุ้มล้อหกนิ้วนะมีหมุดยึดมาด้วยอ่าอันนี้หมุดหลอกนะติดเอาสวยผมต้องบอกก่อนไม่ได้มีการเจาะตัวถังนะครับแล้วก็ในส่วนของล้อครับผมล้อตรงนี้จะเป็นล้ออลลอยแม็กขอบสิบแปดนะครับลายเดียวกับ Oasis นะครับเป็นรุ่น Marvel ยี่สิบหกธีมของเขาเนี่ยจะเป็นออกแนวลักษณะแบบว่าแม็กลายสีดำแล้วก็จะมีการทำ anodize นะที่ขอบเป็นสีแดงออกแนวออกแนวเขาเรียกว่า Devil Devil หน่อยอ่าเห็นไหมมีสัญลักษณ์ปีศาจออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงอ่าสำหรับแนวแนวนี้รัดด้วยยาง Monster ครับผมสเปคยางอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นั่นเองถือว่าสวยเข้าท่าเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูชิ้นอื่นกันต่อเราจะเห็นข้างในอ่าข้างในตรงนี้นี่กำลังเก็บงานกันอยู่ยังไม่ได้เก็บงานสิต้องบอกว่ามีการถอดเบาะออกเพื่อทำเข้าออกไปเขาเรียกว่าทำการติดตั้งเบาะหนังนะฮะแล้วแถมยังมีจอ Android ข้างหน้าอีกนะครับฟัง YouTube ต่อบลูทงบลูทูธอะไรเต็มที่เลยนะฮะ Entertainment ทุกอย่างรถถือว่าครบกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับทีนี้เรามาต่อกันอีกด้านข้างกันสักนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้อ่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้ครอบนะครับครอบมือจับแล้วก็มีลายสติกเกอร์ขึ้นมานิดนึงนะฮะ Ranger คำว่า Ranger Wildtrak ข้างบนก็จะติดตั้งในส่วนของตัวราวหลังคาอันนี้ติดสวยนะครับอ่าอันนี้ติดสวยนะ อ่าทีนี้ เรามาดูที่ด้านหน้าต่อด้านหน้าที่ผมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า โคตรจะไฮไลท์นะโคตรจะไฮไลท์เลย นี่อ่าเรามาผมย้ายกล้องมาดูนี้มันอาจจะมุดยากนิดนึงเพราะรถกำลังแต่งอยู่กันชนครับแฮมเมอร์ฮะของแท้ผมต้องบอกอันนี้งานแฮมเมอร์แท้นะฮะอันนี้ อ่าตัวนี้จะเป็นกันชนแฮมเมอร์รุ่นตัวรุ่นอ่า King Series นะติดตั้งมาพร้อมกับตัวหูเกี่ยวหูคล้องมีไฟคู่หน้านะครับไฟสปอตไลท์ที่เป็นคู่หน้าอยู่นี้ด้วยอ่าสวยเลยแล้วก็ที่สำคัญครับด้านบนนะฮะตรงนี้เราจะเห็นเป็น อ่าที่เขาโคมไฟหน้านะครับเราจะเห็นเป็นตรงนี้เนี่ยเป็นครีบไฟหน้า Mustang นั่นเอง ถือว่าครบนะครับถือว่าเต็มนะคันนี้ด้านหน้ากระจังหน้า Ford อันนี้งานสวยด้วยคล้ายๆเหมือนของแท้เลยแล้วก็ด้านบนครับจะติดตั้งสกู๊ปทรงแรดนะทำสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีตัดขอบสีดำด้านอีกนิดๆหน่อยๆประมาณนี้ ต้องบอกว่าเต็มมากนะคันนี้ อ่า ชอบไม่ชอบยังไงนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ลองคอมเมนต์มาใต้ description ด้านล่างนี้นะครับหรือถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของโปรโมชั่นรายละเอียดตัวรถการออกรถต่างๆอุปกรณ์ตกแต่งยังไงก็ นั่นแหละอยู่ที่ใต้ description ของผมหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมลากันไปก่อนครับคลิปหน้ารีวิวอะไรกันต่ออย่าลืมฝากติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ